ตอนนี้พวกเราก็เพิ่ง มีอะไรบ้างเอ่ยไลล่าเพิ่งปล่อยไป แล้วก็วันนี้มีงานแถลงข่าวนะคะสำหรับงานกีฬาสี
ใช่ค่ะ
อนุบาลหนูน้อย 48 ซึ่งตรงนี้ก็มีหัวหน้าทีม
อนุบาลหนูน้อย
4 คน รวมกับกัปตันวง 2 คนคือเชอร์แล้วก็พี่ออมค่ะ เป็นไงคะวันงานจัดวันที่เท่าไหร่บ้าง
งานก็จัดวันที่ 26 ธันวาคมนี้ค่ะ ขายบัตรวันที่เท่าไหร่คะน้องวิว
ขายบัตรวันที่ 4 ธันวาค่ะ
ทางไหนคะ
ทาง Event Pop ค่ะ เวลา 2 ทุ่มค่ะ
สนุกสนานไหมงานนี้
ก็สนุกสนานแน่นอนค่ะ เพราะว่ารวมทั้งพี่ๆ BNK แล้วก็ CGM รวมกันก็เป็นครั้งแรกด้วยที่เราได้ร่วมงาน Sport Day ด้วยกันใช่
โมเน่ตื่นเต้นไหม
ก็ตื่นเต้นค่ะเพราะว่าเพิ่งเข้ามาแล้วก็ได้เป็นหัวหน้าสีด้วย แล้วก็ตื่นเต้นที่แบบว่าจะได้เจอ CGM แล้วก็พี่ๆทุกคนในงานนี้ค่ะ ก็สนุกแน่นอนค่ะ ต้องรอติดตาม
เชิญชวนหน่อยค่ะใครก็ได้
เชิญชวน
น้องวิวก็ได้
น้องวิวมา
ค่ะก็
พูดไปแล้ว พูดต้นเลย
สี่คนเลยอะเชิญชวน
จะอ่านมาเนี่ยก่อน ก็อยากให้ทุกคนมางานกีฬาสีหนูน้อยอนุบาล 48 มากนะคะ จะได้เจอกับความเป็นเด็กของ member หลาย ๆ คน ไม่ว่าจะเป็นชลาลายหรือว่าคนปกหรือว่า member ปกตินะคะ ก็จะได้เจอความเป็นเด็กความน่ารักแน่นอนค่ะ แล้วก็สนุกแน่นอนค่ะ
ก็จริงๆ ถ้าใครไม่มีบัตรนะคะ ก็สามารถมาร่วมงานได้ที่ไบเทคบางนานะคะ เราก็มีโซนบูธกีฬาให้ทุกคนได้เล่นด้วย
ใช่ค่ะ
นอกจากนั้นผลงานของพวกเรา CGM เป็นไงคะเพิ่งปล่อยไป
ค่ะก็เพลง Melon Juice นะคะ เป็นซิงสองของ CGM48 ค่ะ ก็เพิ่งปล่อยไปแล้วก็มีสินค้ามากมายเกี่ยวกับเพลง Melon Juice ก็สามารถติดตามได้ใน Shopee ค่ะของ CGM48 ค่ะ
BNK เราล่ะ
ของ BNK
ของ BNK มี
เราติดตามอัลบั้มที่ 3 ได้นะคะสนุกสนานแน่นอนภายในปีนี้
อ่า ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ภายในปีนี้เราจะมีเพลงใหม่ปล่อยออกมาอีกหนึ่งเพลงค่ะ
ค่ะ
ต่อเนื่องถามเฌอปรางหน่อยล่าสุดเหมือนแบบสลัดลงสลัดลุคเนาะตอนหน้าสงกรานต์ยังไงบ้างเหมือน feedback ดีเลยเธอ
ขอบคุณค่ะก็
เออ
ต้องบอกว่าพวกเรามีหลายลุคนะคะตัวเชอก็ทำงานอยู่กับน้องๆ
เออ
แล้วบางวันก็คือ เอ้ยไม่รู้จะทำอะไรยังไม่ได้แต่งหน้าก็ถ่ายหน้าสดตัวเองลง
เออ
<laughs> ก็ขอบคุณที่ชื่นชอบกันค่ะ
เออ
แต่ต้องผ่านแอปมาพอสมควรนะพี่ฮะไม่ผ่านไม่ได้
เอาเหรอ พี่เอเออไปคอมเมนต์ด้วย
หรอขอบคุณนะคะพี่แฮก็เห็นอยู่เรื่อยๆค่ะ ขอบคุณที่คอยให้กำลังใจกันมาโดยตลอดเลย แล้วก็จริงๆแฟนๆทุกๆคนก็คอยให้กำลังใจเสมอเลยก็ขอบคุณมากๆนะคะ
ปกติหน้าสดเราแบบมีโอกาสได้บ่อยอะไรขนาดไหนอ่ะกับเฌอปรางหรือเราแบบ
ถ้า member กันเองเราเห็นกันประจำค่ะ
อ๋อ
ค่ะใช่ค่ะ
เออ
แฟนๆเห็นไหมอ่านไลฟ์ไหมไลฟ์
ก็ไม่
ใช่ก็เห็นบ่อยอยู่
ไลฟ์ไม่ไลฟ์ค่ะ ในรักจะบ่อยหน่อยนึง
เพราะว่าเรามีแอปพลิเคชันใน I'm 48นะคะ เราก็มักจะไลฟ์กันหน้าสดนี่แหละ <laughs>
ใช่ค่ะ เต้นกับเพลงที่เราปล่อยออกมา
ใช่ก็รู้สึกดีค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยถ่ายลง Instagram เท่าไหร่ค่ะ ก็เลยเป็นอีกอันหนึ่งที่นานๆได้เห็นทีจริงๆ ถ้าเกิดใครได้เห็นในไลฟ์เนี่ยก็จะเป็นอยู่ในแอปพลิเคชัน ก็น่าจะได้เห็นกันบ่อยทางนั้นมากกว่า
แต่ช่วงหลังเหมือนก็ได้สลัดลุคบ่อยเนาะเดี๋ยวก็แบบมีใส่แว่นมีเป็นเนิร์ดเป็นอะไรอย่างงี้ด้วย
ใช่ค่ะ ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ หาอะไรที่สนุกสนานไม่น่าเบื่อค่ะ
คอมเมนต์ยังไงบ้างเอ่ยเราได้เช็ค feedback อะไรแฟนคลับอะไรอย่างงี้ไหมครับ
เราไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แล้วอะ <laughs> จริงๆก็อ่านอยู่เรื่อยๆค่ะ แต่พอเหมือนเราไม่ได้เข้าไปดูเหมือนตัวเลขเขาถูกไฮไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไม่ค่อยทราบแต่รู้ว่า เอ้ย คนชื่นชอบแล้วก็มีพี่ๆนำไปทำข่าวด้วยขอบคุณมากนะคะ
ต่อไปมีเตรียมแบบลุคอย่างอื่นไว้ให้แบบให้แฟนคลับดูไหมหรือเรายังมี
ไอ
reference อะไร
เราขออุบไว้ก่อนค่ะ
ที่ยังแบบ
คืออยากทำอีกหลายลุคเหมือนกันเพราะตอนนี้ยังเป็นคนที่ยังไม่เคยเปลี่ยนสีผมเลย
อ่าใช่
ใช่ก็คิดอยู่บ้าง
อืม
ต้องรอเวลาก่อน เพราะไม่ใช่อะไรค่ะ ไม่ใช่ตัวเชิญนะแม่ไม่อยากให้ทำ <laughs> ต้องรอดูอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
แล้วมีแยบๆกับคุณแม่บ้างไหมคะเรื่องแบบอยากทำอยากลองดูอะไรอย่างเงี้ย
เคยแยบอยู่เหมือนกันค่ะ แต่เขากลัวผมเสีย แล้วเชอเป็นคนที่กลัวผมเสียด้วยเหมือนกัน <laughs> ก็ถ้าเกิดทำทีก็น่าจะบำรุงหนักอยู่เหมือนกันค่ะ ตรงนี้ผ่านการทำสีผมกันมา
ใช่ล่าสุดหนูเองก็เปลี่ยนลุคเหมือนกันหนูก็ตัดผมสั้นเหมือนกัน
เป็นสีด้วย
ใช่เปลี่ยนสีด้วยทำไฮไลท์ข้างในด้วยใช่
อิจฉามากอยากทำแบบนี้บ้าง
นี่
อยากทำแบบนี้บ้างว่ากันอีกที แล้วก็พี่ออมอ่าน CGM นะคะ เดี๋ยวเราก็มีที่เชียงใหม่เนาะ
ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมีเทศกาลของพวกเรานะคะ ชื่อว่าอะไรนะ
48 Thailand New Year
48 Thailand New Year Festival นะคะ ก็ของ CGM เนี่ยก็จะจัดขึ้นวันที่ 12-20 ธันวาคมนี้ค่ะ ก็จะมีกิจกรรมมีบูธต่างๆ มากมาย แล้วก็มี member ของพวกเราเนี่ยผลัดเปลี่ยนกันไปร่วมกิจกรรมในทุกๆวันด้วย ยังไงอยากให้ทุกคนเนี่ยนะคะ ถ้ามีโอกาสได้มาที่จังหวัดเชียงใหม่เนาะก็มาหาพวกเราได้ค่ะ
ที่ไหนคะ
ที่เซ็นทรัลพลาซาเชียงใหม่แอร์พอร์ตนะคะ
ของพวกเรา BNK ก็มีเหมือนกันค่ะ อาจจะเห็นเชอลุคใหม่ เพราะใกล้ๆจะได้เปลี่ยนอีกหนึ่งลุคแล้วนะคะ
อ่า
ส่วนคนนู้นก็เปลี่ยนลุคเด็กตลอดกาลพี่ออม
ค่ะ <laughs>
ก็ยังไงมากันได้ในวันที่ 28 ธันวาคม ถึงวันที่ 10 มกราคมค่ะ ก็จะมีงาน BNK 18 Thailand New Year Festival เหมือนกันที่ MBK Center ค่ะ
ค่ะ
พี่เราถามเมื่อวานไป
งานก็
Cat Expo มา
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศเมื่อวาน
เป็นไงอ่ะ
บรรยากาศเมื่อวานเชอได้ไปร่วมเล่นกับ Cat Radio TV Super Band ค่ะ ได้ไปเล่นไวโอลินกับนักดนตรีศิลปินหลาย ๆ ท่านมากเลย 18 ชีวิตแน่ในวันนั้นก็ดีใจมาก ๆ สนุกสนานมาก ขอบคุณ ไม่คิดว่าจะมีคนมาเชียร์ ก็มีคนมาเชียร์เยอะกว่าที่คิดมากเลยค่ะ
แฟนๆตอบรับเป็นยังไงบ้าง
แฟนๆตอบรับดี
วันนั้นสนุกสนานมากเลยค่ะ แฟน ๆ ก็มาเชียร์กันอยู่ข้างหน้า แล้วก็มีแฟน ๆ ของศิลปินทุก ๆ ท่านเลยมาดูกัน เพราะว่าเป็น อะไรที่ยากมากที่จะรวมตัวพี่ก้องสหรัฐอย่างงี้พี่ปอวอนดอพี่อาจ มีใครอ่ะมีพี่เม้งมีพี่โวเดเยอเยอะมากค่ะ ต้องขอละไว้ยังไงไปติดตามกันได้อาจจะมีเทปการแสดงอาจจะออกมาให้ได้ชมยังไงรอติดตามได้ที่ Cat Radio นะคะ
แต่เหมือนเนี่ย
งานมันมีดราม่านิดหน่อยอะไรเงี้ยเราได้เห็น
เออ
ไม่ค่อยทราบค่ะ แต่ว่าได้เป็นกำลังใจให้กับทางทีมผู้จัดงาน
ก็ไม่ทราบนะเกี่ยวกับการมงดราม่าอะไร
ใช่ไม่ทราบ